จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ท้องเสีย
ไม่ใช่นะครับ
จริงๆแล้วจริงๆวงเรานะครับมีด้วยกัน 4 คนนะครับ
ครับ
ก็อีกคนหนึ่งก็คืออิดนะครับ ตอนนี้ก็ไปศึกษาต่อ
ไปเรียนต่อที่ลอนดอนครับผม
ที่ ฮะ
เพลงตะกี้ที่จะร้องก็คือเพลงหยุดเวลาไว้นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของวงการบันเทิงนะครับก็ขอฝากไว้ในใจทุกคนด้วย
โอ้โห มาสลิเก
บางคนเขาเคยฟังเพลงแต่เขาไม่รู้ว่าใครร้อง
แม่ยก
พวกเรานี่แหละ
พวกเรานี่แหละครับเพลงนี้นะ
หน้าตาอย่างนี้แหละร้อง
จริงๆแล้วคือพวกเราก็เล่นดนตรีไปด้วยนะครับแล้วก็ร้อง
ใช่ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้จ้างงานเนี่ยเขาไม่จ้างครับ
ทำไมอ่ะ
จ้างให้เรามาร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวโชว์หน้าตาอย่างเดียว
แต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่โอ้โหพวกเราขายหน้าตาเนอะ
กล้าพูดเนาะคุณอาจจะขายได้แต่ผมอาจจะขายยากหน่อย
ขายหมดแหละ
เรามีหนึ่งเพลงมาฝากครับแต่ว่าไม่รู้จะมีใครอยากฟังหรือเปล่า อยากฟังขอเสียงได้ไหมครับ
ดังๆครับ
เอาข้างบนชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสอง
ชั้นสามชั้นสาม
ดนตรีมาเร็วมาก
เย้
ระยะปลอดภัยนะครับ
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยจะได้ใจ
เอาช่วยกันร้องเลยครับ
อันนี้คือการโยน
อะไรครับเนี่ย อย่างนั้นแหละ ผมรู้ทุกคนร้องได้
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันอยู่ดีหรือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
มีอะไรไหนดูซิสิวว่า
เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ
ขอบคุณครับ
ของเรา
เฮ้
คิดจะทำอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้ใจอยากได้อารมณ์อะไรที่อยากจะร้องจะใช้จะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีฉัน
อะไรเนี่ยคุณมันเปลี่ยนข้าง อ้าว
อยากให้มันเป็นยังไงที่ยืนจะลงจะนั่งจะนอนยังไงก็นึกไว้ตัวเองไม่นานไม่ช้าก็คงจะกลายเป็นไปไม่พร้อมแค่เรื่องดีๆจะพร้อมที่จะยินดีอีกไหม
ยิ้มอะไรครับ
พิธีหยอดตลอดเลย
เอาช่วยร้องเลยครับ มีบรรยากาศดังๆขอบคุณครับที่ช่วยฉันอยู่หรือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผาก เอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ
ของใครครับ
ของเรา
หวานจับใจทีเดียว
อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปจะทำยังไง อยากหยุดเวลา
อุ้ยเข้าเพลงเราเลยหยุดเวลา
มีวันที่มันปลอดภัย ที่เธอจะเคียงข้างกาย สองเรา
ขอบคุณข้างบนที่ช่วยกันโยกช่วยกันเต้นนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ พวกเราสามคนนี้ไม่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงคนเยอะๆแบบนี้นานแล้วเหมือนกันนะครับผม
3 ปีแล้ว
3 ปีนี้เพิ่งจะเป็น AF ครับ
นานไป เอาเสียงกรี๊ดไปไหนหมดเสียงกรี๊ดไปไหนหมด เยี่ยมมากครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวมี F อีกหลายคนนะครับ และสุดท้ายช่วยกันร้อง
ขอเสียงดังเลยแล้ว
มา
one two three บรรยากาศฝนตกน้ำปิดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร โอ้ไอ เอาเธอมากอดหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ
เอาข้างนอกร่วมด้วย
โอ้โห
ของเรานะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับใครที่คิดถึง AF6 นะครับพวกเราวงการบันเทิงนะครับก็มาจาก AF6 เหมือนกันหมดเลยใช่แล้วรวมไปถึงเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับพวกเราวงการบันเทิงก็ถือโอกาสนี้ขออวยพร TV Inside ด้วยเลย
ครับครบรอบ8 ปีฮะ
ครบ8 ปีแล้วครับผมไม่ธรรมดาจริง
ครับผมโตแล้ว
ถือว่าเป็นเลขที่แบบว่าเด็ดมากมงคลมาก
เป็นเลขของคุณนี่
ฮะ
V8 F6 ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนฮ่องกงเขาถือกันมาก
ว่า
เลข8เป็นเลขที่ดีดีมากๆดีที่สุด
ว้าวครับผม
ถ้าถือเป็นเด็กนี่ก็8 ขวบนี่ก็ถือว่าโตแล้วนะ
โตแล้วตีก้นได้แล้ว
ไอ้นะครับ
เราเชื่อเหลือเกินว่า TV Inside ต้องเป็นนะฮะเป็นนิตยสารที่โด่งดังครับผมแล้วก็
โด่งดังอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็โด่งดังยิ่งขึ้นไปอีกครับผม
ใช่
เป็นว่านะครับเรายังมี F อื่นอีกนะครับ ใครเอ่ย อยากเจอใครเอ่ย พระแพงเหรอครับพระแพงไม่มาครับ
ไม่ใช่
พระแพง
โอ้คุณนี่ก็
ฮะ
ตลกคาเฟ่หรือคุณเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมว่าให้พบกับพระแพงเลยดีกว่านะครับขอเสียงให้กับพระแพงหน่อยครับ
ผม ดังๆมา